มันจะมีเหตุผลอะไรครับที่ทำให้กกต.และสำนักงบประมาณนั้นไม่ตั้งงบสำหรับการเลือกตั้งไว้ในงบประมาณปี 66 หรือว่าท่านรู้อะไรที่ผมไม่รู้หรือเปล่าครับว่าทำไมปีหน้าถึงจะไม่มีการเลือกตั้งพอผมถามหน่วยงานว่าจะเอาเงินมาจากไหนในเมื่อไม่ได้ตั้งงบจัดการเลือกตั้งคำตอบที่ได้กลับมาก็คืองบกลาง งบกลางงบกลางงบกลางมันก็อาจจะดีกว่าคำตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สักเล็กน้อยนะครับ เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นนะครับจะขออภิปรายต่อที่ประชุมให้พิจารณาปรับลดงบกลางในอัตรา 5% ท่านประธานครับถ้าเราไปดูที่สไลด์1นะครับอาจจะฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเราจะเห็นครับว่าแม้สัดส่วนของงบประมาณที่ถูกกันไว้สำหรับงบกลางในปีนี้นะครับจะลดลงมาเล็กน้อยจากปีที่แล้วแต่อัตรา 18.5% ก็ยังนับว่าเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีนะครับ รบกวนเจ้าหน้าที่ขึ้นสไลด์ด้วยครับ ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความผันผวนนะครับความไม่แน่นอนความซับซ้อนและความคลุมเครือนะครับผมไม่ปฏิเสธครับว่างบกลางเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้รัฐบาลนั้นมีความยืดหยุ่นในการมีงบสำรองเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินสำหรับปัญหาที่คาดการไม่ได้ตั้งแต่วันนี้ แต่การมีงบกลางในสัดส่วนที่สูงหรือว่าการเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งบประมาณนั้นมันจำเป็นต้องมาพร้อมกับอีก2องค์ประกอบครับซึ่งผมยังไม่เห็นในกระบวนการปัจจุบัน องค์ประกอบที่1ครับคือเรื่องของวินัย ถ้าเราไปในสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับการตั้งงบกลางไว้สูงอย่างต่อเนื่องมีความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าภาวะภัยทางศีลธรรมหรือว่า moral hazard นะครับในกระบวนการพิจารณางบประมาณในปีนี้นะครับมีหลายครั้งมากครับ ที่งบประมาณที่ถูกตั้งไว้เนี่ยดูยังไงก็ไม่น่าจะพอสำหรับการดำเนินโครงการที่หน่วยงานได้ประกาศและสัญญาต่อสาธารณะแล้วแต่พอผมถามหน่วยงานไปครับว่าจะเอาเงินมาจากไหนหน่วยงานก็มักจะตอบกลับมาว่าไว้ไปขอจากงบกลาง เพื่อเห็นภาพนะครับผมจะขอยกตัวอย่างเพียงแค่3ตัวอย่างเท่านั้นครับแต่ล้วนเป็นตัวอย่างของโครงการที่สำคัญอย่างยิ่งต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่รับฟังและรับชมอยู่ครับตัวอย่างที่1นะครับคือเรื่องของโครงการสวัสดิการประชารัฐครับหากเราไปดูประกาศของครม.เมื่อต้นปีเกี่ยวกับการขยายโครงการเราจะเห็นนะครับว่าเป้าหมายของรัฐบาลคือการเพิ่มจำนวนประชากรผู้ใช้สิทธิ์จาก13ล้านคนขึ้นมาเป็น18ถึง20ล้านคนหรือว่าประมาณ 35-50% แต่พอเราไปดูการจัดสรรงบประมาณของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเรากลับค้นพบครับว่ามีการตั้งงบเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเพียงแค่ 18% เท่านั้น พอผมถามหน่วยงานนะครับว่าจะเอาเงินมาจากไหนหากงบที่ตั้งไว้ไม่พอจ่ายสวัสดิการประชาชนคำตอบที่ได้กลับมาครับก็คืองบกลาง ตัวอย่างที่2นะครับคือเงินอุดหนุนรายหัวด้านการศึกษา ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ก่อนที่ครม.จะมีมติเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนเมื่อเดือนที่แล้วเราก็จะเห็นครับว่าแม้เราจะใช้อัตรารายหัวอัตราเดิมมาใช้ในการคำนวณงบประมาณที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.นั้นได้จัดสรรไว้ก็ไม่ได้เพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคนอยู่ดีครับเพราะว่าในขณะที่นักเรียนในสังกัดสพฐ.คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.6% แต่งบประมาณที่ถูกตั้งไว้กลับลดลงถึง 3.2% พอผมถามหน่วยงานครับว่าจะเอาเงินมาจากไหนหากงบที่ตั้งไว้มันไม่พอจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับนักเรียนคำตอบที่ได้กลับมาครับท่านประธานก็คืองบกลาง ตัวอย่างที่3ครับตัวอย่างสุดท้ายครับคืองบจัดการเลือกตั้ง ท่านประธานครับ ถ้าท่านนายกตัดสินใจลาออกและยุบสภาในวันนี้นะครับผมจะไม่ติดใจเลยครับหากเราต้องใช้งบกลางมาจัดการเลือกตั้งเพราะหลังจากผ่านมา8ปีเราต้องยอมรับครับว่าการที่ท่านจะอยู่ดีๆตัดสินใจลาออกเช่นนั้นก็ต้องนับว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือปรากฏการณ์ที่เหนือการคาดการณ์และน่าจะเข้าข่ายเงื่อนไขการใช้งบกลางอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจจริงๆครับก็คือในเมื่อสภาชุดนี้จะครบวาระ4ปีไม่เกินมีนาคมปีหน้า มันจะมีเหตุผลอะไรครับที่ทำให้กกต.และสำนักงบประมาณนั้นไม่ตั้งงบสำหรับการเลือกตั้งไว้ในงบประมาณปี66หรือว่าท่านรู้อะไรที่ผมไม่รู้หรือเปล่าครับว่าทำไมปีหน้าถึงจะไม่มีการเลือกตั้งตามวาระ แต่เช่นเคยครับพอผมถามหน่วยงานว่าจะเอาเงินมาจากไหนในเมื่อไม่ได้ตั้งงบจัดการเลือกตั้งคำตอบที่ได้กลับมาก็คืองบกลาง ท่านประธานครับคำตอบว่างบกลางงบกลางงบกลางมันก็อาจจะดีกว่าคำตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สักเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าในอนาคตทุกหน่วยงานเลือกที่จะตั้งงบอย่างไม่รอบคอบเช่นนี้และหวังไปพึ่งงบกลางเอาดาบหน้า ต่อให้เราจะเอางบกลางของพลเอกประยุทธ์8ปีย้อนหลังมารวมกันก็ยังไม่พอนะครับ การตั้งงบกลางไว้สูงมันอาจจะทำให้เราสบายใจครับ ว่าเรามีงบพอสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินในแต่ละปีแต่ถ้าการตั้งงบกลางไว้สูงมันกลับไปส่งเสริมให้หน่วยงานชะล่าใจว่าถ้าตั้งงบไม่พอก็ขอจากงบกลางได้เรื่อยๆสักวันหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในปีไหนที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นจริงๆเราอาจจะไม่มีงบเพียงพอสำหรับทุกความไม่รอบคอบ องค์ประกอบที่2ครับถ้าไปในสไลด์ถัดไปนะครับต่อยอดจากคำอภิปรายของท่านศิริกัญญานะครับคือเรื่องของความโปร่งใส จริงอยู่นะครับว่าโดยระเบียบแล้วนายกนั้นสามารถเบิกงบกลางมาใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบของสภาแต่ที่ผ่านมาครับเราก็ยังไม่เคยเห็นนายกพยายามจะทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อจะเพิ่มความโปร่งใสหรือว่ากระบวนการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับการใช้งบดังกล่าว ผมยอมรับครับว่าผมกังวลมากนะครับว่าหากเราไม่ทำอะไรงบกลางนี้ก็อาจจะถูกใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายหรือว่ายิ่งกว่านั้นนะครับถูกใช้ในการกลับมาคุกคามประชาชน อย่างที่หลายคนทราบดีครับต่อยอดจากการอภิปรายของสสพิจารนะครับคณะกรรมาธิการของเราจากหลากหลายพรรคนะครับก็ได้ร่วมมือกันตัดงบประมาณของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือว่าบชปส.ในการจัดซื้อสปายแวร์เปกาซัสมูลค่า350ล้านบาทที่เคยถูกนำมาใช้สอดแนมและละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐบาล แม้มันจะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะครับเพื่อปกป้องประชาชนแต่ตอนแรกผมก็แอบกังวลแทนรัฐบาลไม่ได้ครับเพราะว่าหากรัฐบาลมีเจตนาอันบริสุทธิ์ใจจริงที่จะใช้เครื่องมือดังกล่าวกับแค่ผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดผมคิดว่ารัฐบาลท่านก็คงรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนมากครับที่โครงการนี้ไม่ได้รับการอนุมัติและคงพยายามทำทุกวิถีทางที่ท่านทำได้เพื่อจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของท่านให้ประชาชนได้รับรู้ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจนะครับท่านอาจจะเลือกเปิดเผยข้อมูลบันทึกการใช้งานย้อนหลังให้ประชาชนกันร่วมกันเข้ามาตรวจสอบหรือว่าท่านอาจจะเลือกตั้งคณะกรรมการสอบสวนย้อนหลังถึงข้อกล่าวหาที่ประชาชนสงสัยก็ได้ แต่การที่ผมไม่เห็นท่านเป็นเดือดเป็นร้อนเลยนะครับกับเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ผมกังวลขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับ ว่าหรือที่ท่านไม่เป็นเดือดเป็นร้อนกับการที่บชปส.ถูกตัดงบในการซื้อเปกาซัสก็เพราะว่าท่านมีแผนจะใช้งบกลางนี่แหละครับไปซื้อแทนเพื่อหลบหนีสายตาประชาชนและการตรวจสอบของรัฐสภา ท่านประธานครับ ในเมื่อรัฐบาลยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เห็นได้ถึงทั้งวินัยในการจัดทำงบประมาณและความโปร่งใสในการใช้งบประมาณผมก็ยังไม่สามารถไว้วางใจให้เราตั้งงบกลางให้พลเอกประยุทธ์ไว้สูงเกินจำเป็นเช่นนี้ได้ และผมจะขอเชิญชวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนให้สนับสนุนการปรับลดงบกลางในอัตรา 5% เพื่อร่วมกันยืนยันหลักการครับว่าการใช้งบประมาณของรัฐบาลภายใต้ระบอบการปกครองแบบรัฐสภานั้นจำเป็นจะต้องถูกตรวจสอบโดยผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ขอบคุณครับ
ครับในมาตรา 6 งบกลาง